เป็นไดพ่อใหญ่
ถือตัวแบบนี้เลย
ถึกตัวบักใหญ่อีกเลย
แต่ว่าถือตัวเดียวบังต่างเดียว หลามวะ หลามเป็นตัวเลยห้องมัน ให้พอร้องไปแล้วเด้อครับทั้งหัวตอห้องก็ได้ ใส่เป็นตัว ไป บ่มีการย่านว่าไหม ครับพี่น้อง นี่ น้ำแห้งหมดแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC ทุกผู้ทุกคนเด้อครับ มื้อนี้เฮาสิหลามกบแล้วครับกบไปใส่แง่มานี่แหละครับเบิ่งดำกลืออยู่
เฮ็ดหยังกินกับพ่อใหญ่
หลามวะ
หลามกบนะพ่อใหญ่
หลามเป็นตัวเลยเฮามื้อนี้
ยกขึ้นอีกกันนะพ่อใหญ่
เหี้ย
จ้ะ พ่อใหญ่ปอมาสิหลามกบสู่กินว่าซั่นไปใส่แหบมาเนาะพ่อใหญ่ได้เจ็ดโต
นี่ละ
แต่ว่าตัวน้อยมีตัวใหญ่สามแต่ก็บ่ได้เฮ็ดเบิดจ้า
เฮ็ดเบิดก็สิกินบ่เบิดเนาะ
<laughs> ได้กินบ่เบิด
นี่แหละครับบัดนี้เฮาก็เริ่มเฮ็ดแล้วครับบัดนี้
กบที่คั่วแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ เฮ็ดเป็นโตเป็นอันจั่งซี้เลยเนาะพ่อใหญ่เนาะบัด
เป็นเปียง
เฮ็ดเป็นเปียง
ตัวหนึ่งพาสอง
ก็สั่นมันสิมุนบ่พ่อใหญ่
นี่ครับ นี่เปียงหนึ่ง
ย้านมันมุนพี่น้อง
เพราะว่าเฮาสิเข้าในบังเด้ครับนี่บังครับ เนาะ บังไม้ไผ่เฮาก็ต้อง ใส่ไม้ที่ว่าต้องมีเกียร์มีกระดาษออกสีหนาๆ
จ้ะไม้ไผ่บ้าน
เวลาเฮาเผาหยังนี่
เอาไม้ไผ่บ้านเราเนาะพ่อใหญ่
ไผป่าบ่ได้เด้
เออ
ฮู้บ่ใหญ่
ฮู้บ่ใหญ่
ตัวนี้ก็ สิใส่ก่อนเด้อครับนี่ห้อยหน้าไว้ก่อนเด้อ
<laughs> อันนี้มี ตะไคร้แล้วก็มีใบมะกรูดเนาะพ่อใหญ่
สำนั้นละ ยังหอมเด้อครับพี่น้องเฮาใส่ไว้แล้วคือตะไคร้นี่บ่จำเป็นต้องไปตำหรอกครับ ใส่เลยพี่น้อง มันสิห้อยไว้ นะตำยังไงครับตำพอให้แตกอย่างจังน้อยนี่ละ โอ้กินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปเนาะพ่อใหญ่
เด้อครับบัดนี้ปรุงแล้วจังได๋เปีย
โอ้ใส่ผงชูรสใส่หยังเรียบร้อยแล้ว
ใส่แล้วมื้อนั้นบัดนี้เฮาใส่ตัวนี้เด้อครับบัดนี้ โอ้หอมบักของแท้เลยเด้ครับตัวนี้ สองบังอีหลี
ได้สองบั้งเลยเนาะพ่อใหญ่
นี่ครับพี่น้อง นี่การใส่เฮาสิใส่แบบนี้เด้อพี่น้องบัด สอดหน่อยก็มี
จับโตใส่เลย
เอาตัวนี้ลงก่อนเด้อครับนี่ คือเอาลงคือผักเอาลงแล้ว เงียตัวนี้ลงก่อนเลยครับเงียลงไป ถือว่าอยู่ทงอยู่ถาเด้อครับ เนื้ออยู่เนื้อกินก็ได้ไปซ้ำน้ำบกวนกับว่าพร้อมปันได นี่ครับพี่น้องใส่เข้าไปเลยบาด เนี่ยเครื่องนึงใส่เข้าไป ปึ๊ด นั่น ได้แล้ว
อืม
เอากะใส่อีกผักบาด ใส่ยังสี่ล่ะครับ อัดเข้าไป ยังยอกจังน้อย เราต้องแบ่งกันดิมันสองตัว นี่
ได้สองบั้งว่าติ
มาแล้วครับพี่น้อง
บั้งละโต
มาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เขาก็ใส่อีก โอ้บังละอิ่มเลย ตัวนี้เขาก็จะอัดแน่นคักเลยเด้อพี่น้องเอ้ยกันอัดแน่นนี่ มันบ่มีอายมีหยังออกหรือมันต้องอายขึ้นจังพี่ห้วยห้วยห้วยจังหน่อยดิ สองบังกะกักบังละบักอิ่มเลยดิครับนี่บังละครอบครัวเด้อนี่
บั้งละครอบครัว
บ่ต้องยันไม้ จี้เข้าไป นี่อ่ะ บ่มีการยันว่าไหม ยันแตะบ่ไหม
สุกแล้วเนาะพ่อใหญ่บัด
โอ้สุกกันเด้อครับบัดนี้ พูดล่ะ บังจนว่าจอย
<laughs>
บ่สวยบ่งามดอกเพราะว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดให้สุกไปให้ป้าบังหนึง
จ้าแล้วเนาะพ่อใหญ่แนวกิน จ้ะ
พาดครับพี่น้องบัดนี้ มื้อนี้หลามกบเด้อครับพี่น้อง
หลามกบจ้ะ
เห็นแต่หลามปลาไหล หลามไก่หลามหยังก็เขาเจ้าก็หลามไปแล้วมื้อนี้โอ้หลามกบเด้อครับขนาดหลามเป็นตัวนี่ครับนี่ บ่ออกเลย
ผ่าโตผ่าครึ่งเนาะพ่อใหญ่
ปาด มาครับ มื้อนี้หลามสองบัง ให้ป้าลุงไปกินบังหนึ่งผมก็กินบังหนึ่ง
จ้ะ
นี่อ่ะ ทำเข้าไป น้ำแห้งหมดเลยว่ะ จะมาเสียบหลายกระโดดเถอะ จางกับบ่จางเค็มกับบ่เค็มเปียกับเปียดีพอดี เพี่ย น้องเอ้ย เรื่องมันว่าตะไคร้อย่าไปตำเด้อหั่นซื่อเด้อเนี่ยครับพี่น้อง แซ่บคักนัวครับ เพิ่นหลำให้ผม แห้งคักโพด บ่มีเอาน้ำจ้ำบัดนี้ผมสิกินส้มผักเสี้ยนแทน น้ำปลาไหลเด้ครับบัดนี้ พริกใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปพริกเอา นี่ ผักพริกสดพริกน้อย ก็บ่ได้ไปซื้ออยู่ไสดอก เอาอยู่หน้าบ้านเจ้าของนี่นะครับพี่น้องเอ้ยดึกเข้าไปเลยครับผมบัดนี้ใส่เข้าไป
อืม
เนี่ย สดน้ำสมผัก โอ้นี่หลามกบเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นหลามปลาไหลเด้อครับพี่น้อง มาครับมา ทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่ห้องผู้อยู่ไกลอยู่ไกล บ่ได้ว่ากัน มาครับมา มื้อนี้ หลามกบเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ กินเข้าไป กินเพื่ออยู่อยู่เพื่อกินครับผมถ้ากินคำน้อยหลายมันบ่อิ่มง่าย นี่คือสมบักเสียนนะพี่น้องเอ้ย สมไอ้หม่ำ สมผักเสียนต้องกินกับพริกดิบมันจังแม่นเพียพี่น้อง เตะเข้าไปบัด สมผักเสียนเนี่ย คือยัง หลามกลมสิครับคันผมไม่ซื้อสมผักเสียนคันบ่ได้น้ำผมก็บ่เอา โอ้เสียครับพี่น้อง กบธรรมชาติเนาะจักสิได้บ่ได้ดอกมือจังนึงก็บ่ได้เข้าตะปูเต็ม เต็มเงียบ หมอกกอกมีตะปูบัด โอ้คักเลยพี่น้องบ้าน
อ้าว วันนี้วันหยังเพิ่นคือบ่ได้ไปเฮ็ดงานเบิดทั้งสองคน เออพ่อใหญ่กินข้าวอิ่มแล้วเนาะพ่อใหญ่บัด
นี่แหละครับคนเฮาก็กินข้าวก็กินได้แค่อิ่มนี่แหละครับ กินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็ไปหาอยู่หากินแบบตามธรรมชาติบ้านเฮานี่ล่ะ บ่ได้ว่า ไปหาอื่นไกลเฮาก็ หน้านี่ปลาเข็งมันขอน น้ำแก่ให้นาฟ้าฝนก็บ่ตก ก็ได้
<laughs>
ได้ปลาเข็งมาก็พอได้อยู่ได้กินไปก็ คือตัวน้อยผมก็ปล่อยลงสา ถ้าตัวใหญ่เฮาก็ไว้ถ้าใส่แหยบใส่หยังไป นี่ก็ได้กบได้หยังมาเฮ็ดอยู่กินหรือว่าหลามกบนี่นะครับก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับผู้เข้าใจกดไลค์กดแชร์ให้ ผมไม่ว่าถิ่นฐานบ้านเกิด เพื่อเขาเจ้าซับตะไคร้กันทุกผู้ทุกคนก็ ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับทางอบต.เฮาทุกผู้ทุกคนเด้อครับบ่ว่าผู้น้อยผู้ใหญ่ คือว่าผมก็เคยไปเหตุการณ์งานนำเขาเจ้า ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ ถูกโควิดก็ยังเฮาก็ อย่าให้ติดให้พันกันทุกผู้ทุกคนขอให้มีแต่คนปลอดภัยปลอดหยังกันต่อไปนี้เฮาก็ได้พึ่งพาอาศัยกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับสำหรับ FC เฮาทุกผู้ทุกคนก็ให้โชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ ถิ่นฐานบ้านเกิดเลยว่าพ่อปอมก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ